นี่เด็กสีเกตฮะนี่ทหารมา นะครับพวกเรา
น่าจะถูก
มา นี่ครับสวัสดีครับ
ในนั่นนั่น
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ไหนครับพี่รัก
กล้องแบบ เอาเป็นไนกี้ครับ
นี
เฮ้ยโอ้
่ นะฮะโอ้โห
บอกเลยว่าว้าว
อุ้ย วันนี้พี่เจครับได้แล้วครับวันนี้โอเคแล้วครับได้สีอะไรครับสีแชมป์ญี่ปุ่นนี่อันนี้สีอะไรนะพี่รัก
โหเนี่ยผมในใจเลยนี่ครับแชมป์ครับ10,000 เมตร
แชมป์ 10,000 เมตร
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นได้สีนี้
รุ่นนี้ครับลงรูปไหม
สีนี้เลย
โอ้โหเปิดตัวเลย
ลงให้ ตัว
เอาวันนี้ก็ต้องวิ่งเข้าแชมป์ญี่ปุ่นป่ะ
พลาดเลยฮะวันนี้เหรอ29
เขาบอกว่าสีไม่เหมือนกันนะครับมาดูกันครับพี่รัก
นี่เนี่ย
พี่รักสีอะไรครับมาดูกันครับ
ดำ
เฮ้ยสีที่ผมอยากได้เหรอ black black ผมโคตรอยากได้ black black อะ
อยากได้ขาวอ่ะ
ไหนดูดินี่ไง ไม่เหมือนเลยอะ
ไม่เหมือน
แทน
บัค
เฮ้ย
เนี่ย
ดำขาวสไตล์คนรัก ว้าว
บอกเลยว่า dark
โอ้โห เฮ้ย dark เบอร์อะไรอะ คนละเบอร์ โอ้โหเป็นไงครับความรู้สึกแรก
บอกเลยว่า dark สุดๆ
นี่ สวัสดีพี่นุ๊กสวัสดีครับได้สีอะไรครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับฟองนี่ครับแบงค์พันอยู่ในนี้ครับ
โอ้โห แบงค์พันนี่สีขาว
เฮ้ยใช่ว่ะ
เฮ้ยนี่คุ้มเลยเนี่ยอ๋อเป็นไง
นุ๊ก
ไง
มีถุงไหมมีถุงใส่นะสีขาว
อันนี้อะไรถุงเงินถุงทองอ่ะ
ถูก
อ๋อ เฮ้ยคุณสุรัตน์มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับ เอาเปิดตรงนี้ครับได้สีอะไรครับ
หมดเลยเหรอครับพี่
ครับ ไหนคุณเปลี่ยนเสื้อเอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นเลยครับสีอะไรฮะ
โอ้ดูดู
ปึ๊บไม่ต้องดูดิเปิด
มีชื่ออยู่นะครับ
ตั้มขยโยกอะไรครับเนี่ย เปิดมาเลยครับปั๊บความรู้สึกแรกครับอุ้ยนี่โหดูซัสเซอรี่
โอ้โห
โอ้โห
เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะ
อันนี้คือเขาให้เอากลับบ้านมาเนี่ย
เออเขาให้กันบ้างนะครับ
เจอเฮียยัง เฮ้ย โอลาฟสีเดียวกันเลยโอ้โหสีดำครับ
Back to back
ไอทูแบ็คครับ
โอ้
โอ้โห
back
ไหนปาได้สีอะไรนะดูหน่อยสิอุ้ยทำไม เราเป็นผู้หญิงไหมเนี่ย
ไม่ใช่เป็นนี้แหละ
อ๋อ มาดูครับ
ไปดิ
เฮ้ยมาแล้วครับสีอะไรฮะ สีอะไรครับ
รอดูครับ
เร็วครับโอ้คุณจะมือสั่นดิ เฮ้ยสีขาวเฮ้ยเท่ว่ะเอ้ยนี่แชมป์ญี่ปุ่นนี่มา แชมป์ญี่ปุ่นขาวแดงโอ้โหเท่ขาวแดงฮะ ญี่ปุ่นฮะเดี๋ยวมาดู ของผมสีอะไรเฮ้ยของผมแม่งสีไม่เหมือนคนอื่นเลยฮะ นี่ครับไอพี่ตั้มถือให้หน่อย นี่ อันนี้ของผมเองนะครับจะมา unbox ว่าไม่ให้ดูตรงนี้ว่าสีอะไรเราเปิดพร้อมกัน
เดี๋ยวขอดูหน่อยชื่อตรงไหมครับ
เอ๊ะปึ๊บ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยพี่รักเอ๊ะจิกจิก
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์เดียวกันเลย
8.5 คนละเบอร์
เบอร์เดียวกันเลย
อดเลยฮะอุ้ยขาวแดงแรงฤทธิ์ครับแชมป์ญี่ปุ่น
อยากได้สีเนี้ย ชอบผิดเรื่อย
นี่ไงหานี่ไงหาอะไรกับน้องนี่น้องเบอร์เดิมเปล่า
เบอร์8นะ
มีใครอยากได้สีดำเปล่า
8นะ แต่แม่งเขียนวิ่งด้วยไม่ได้เลย
ครับผม เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว แม่งเกมว่ะ มันได้สีอะไรนะ ว้าวพี่ขอดูหน่อย นี่ของสาวจะเป็นสีชมพูว้าวชมพูม่วงสวยเฮ้ยใกล้ๆสีเปกัสซัสเดิมเลยนะ โอเคครับ ถึงเวลาเปลี่ยนรองเท้าคู่โปรดแล้ว นี่ไอ้
คู่นี้ก็เก็บไว้นะ
นี่
ข้างยังอยู่ไหน
นี่
ว้า
เป็นไงบ้างครับเฮ้ยพี่สาสวัสดีครับ อันนี้เป็นรุ่นรองเท้าที่พี่เนชอบที่สุดแล้วนะ จริงๆแล้วจริงๆเฮ้ยต้องคุยกับคนนี้เยอะจริงๆพี่สาต้องสัมภาษณ์เลยว่าคนนี้ทำไมเขาถึงชอบเยอะ มันเป็นรุ่นในหัวใจของเขาคนนี้ เฮ้ยดูดิหน้ายิ้มด้วย เป็นสีอื่นด้วยอันนี้ดูไว้นะครับอันนี้คือสีแรก
ให้ทายว่านี่คือชื่อสีอะไร
ไม่ อันนี้คือสีอะไรครับ
คือการทายชื่อสีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ไม่มีทหารออกจากค่ายครับเอ้ยขอบอกครับน้องเขาหนีมา
จริงครับ
อ๋อของจริงเหรอ หนีนี่ครับวันนี้เขาจะเอาเน็กมาแลกฮะคนนี้เอ้ เน็กมาแลกครับ นี่คุณสุรัตน์ทำไมอะไรทำอะไรของคุณอะนะ
ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับพี่
เอ๊เบอร์เดียวกับพี่เบอร์อะไรอะ
เบอร์26ครับเบอร์8ครับ
อ๋อเบอร์8ต้องสีดำเหรอวะ เบอร์8สีดำหมดเลย คุณเบอร์เดียวกันอะ
เฮียเถื่อนที่หายเลยเฮียดำแม่งเถื่อนอ่ะ
นี่ คุณทำอะไรอ่ะ เฮ้ยวันนี้ผมต้องสัมภาษณ์คนนี้ วันนี้เขาตัวจริง ขอถามแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเรื่อง Infinity หน่อยฮะ
คือ Infinity คู่แรกเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ 2020
ไม่อันนี้คู่นี้
คู่ที่เท่าไหร่
อันนี้คู่นี้เท่าไหร่รุ่นที่แล้วกี่คู่
10
ที่แล้วห้า
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
ตัวจริงตัวจริง Infinity
นี่แต่คนนี้ตอนนี้คนเดียวเลยสีขาวคนเดียวเลยคน limited อ่ะ
ชอบสีขาว
เฮ้ยนั้นสวยนะ
นี่อันนี้สวยสุดเลย
ทำไมสวยอ่ะ
เรากำลังอวดชื่อสีกันอยู่
ใช่
และนี่คือสีอะไรคะพี่คะ
อันนี้ชื่อสีmetallic
อ๋อ
อันนี้สีอะไรครับ
Guava Ice
โอ
ฝรั่ง้ใจใส่น้ำแข็ง
อันนี้ชื่อสีอะไรนะฮะอันนี้ชื่อสีอะไร
อันนี้ชื่ออะไร
Guava Ice
จำไว้ให้ดีเพราะว่าสีต่อไป
จะไม่ใช่สี
เป็นสีจำไว้ให้ดี ครับ นี่ได้สีอะไรครับเนี่ย อุ้ย
หวานหวานเหมือนหน้า
ซ้ำมาคนอื่นอีกแล้ว วันนี้เขาสีขาวเนี่ย เราเล่นเข้าไหมโอ๊ย
ก็เห็นแล้วหวาน
ไม่ได้เตรียมตัวเสื้อไม่ได้เตรียมตัวให้มันเข้าคอนเซ็ปต์เลยเหรอโอ้โห
ยอมรับ
เป็นไงครับตัวนี้ครั้งแรกที่ได้สวมใส่ฮะ
เบาค่ะ
เบาอ่ะ
ว่าเบาอันนี้เป็นกระสับ40
อ๋อ
เบากว่า
นี่เบากว่านะ กระชับนะ
รู้สึกนะความรู้สึก
เจ๊ว่า
กระชับเท้ากว่า
กระชับกว่านะ เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีโอเคครับต้องเปลี่ยนผมว่าตั้งกล้องกันแบบนี้เลยฮะ นี่ ได้เวลาเปลี่ยนรองเท้าคู่เก่าเป็นรองเท้าคู่ใหม่ครับ นี่นะฮะ กล่องก็มีประมาณนี้ว้าว สิ่งที่เราได้ก็คือเป็นสีนี้ครับ รองเท้าแชมป์เขาบอกเป็นแชมป์ของญี่ปุ่นที่เพิ่งมาแข่งในไทยนะ
ล่าสุดใช่ไหมครับ
ล่าสุดเลยฮะโอ้ยสวยมาก ก่อนใส่นะผมบอกแล้วว่าตรงเนี้ย เอาภาพแรกก่อนก็คือเป็นโฟมเดิมเลยเป็นโฟม Nike React เหมือนเดิมนะฮะนี่ มีโฟม Nike React เช่นเคยแล้วก็มีตา swoosh Original ด้วยแล้วก็ ผมว่าปีนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือรูปลักษณ์ของรองเท้านะฮะผมว่าปีนี้เปลี่ยนโฉมใหม่เลยจากทรงเก่าๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นทรงแบบคล้ายๆ Invincible ผมบอกเลยว่าแบบไม่อยากให้พลาดเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวมาบอกความเด้งนุ่มวันนี้ไปพร้อมๆพี่ๆไนกี้ทุกท่าน ตามไปดูเลยครับ
ทำไมครับ
แม่งเกมว่ะ